เจ้านายครับเซ็นชื่อหน่อยครับ ขอบคุณครับ
คนที่รับผิดชอบโปรเจกต์อีกประมาณห้านาทีไปที่ห้องประชุมสรุปความคืบหน้า
สรุปความคืบหน้าเหรอคราวก่อนว่าที่สำคัญที่สุดคือโปรเจกต์ห้องสมุดไม่ใช่เหรอ
แย่แล้วแย่แล้วยังไม่ได้เริ่มร่างเลย
นี่ วันนี้เจ้านายเป็นอะไรนะ ทำไมจู่ๆเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
จู่ๆเหรอ ก็เธอไม่รู้นะสิก่อนที่เธอจะมาเจ้านายก็ท่าทางเหมือนพญายมแบบนี้แหละ เพิ่งเหมือนคนไม่นานนี้เอง ต้องเออรีบไปกันเถอะมีเวลาแค่ห้านาทีนะ
สี่นาทีครึ่ง
สี่นาทีครึ่งสี่นาทีสี่นาทีครึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เร็วเข้าขอแบบหน่อยส่งมา
เอาไปเอาไปเอาไป
ให้ไวให้ไว
เริ่มได้เลย ทำไม ต้องเรียกชื่อเหรอ
เออเจ้านายตอนนี้แบบของโปรเจกต์ห้องสมุดมหาลัยแก้ไขเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ให้เจ้านาย confirm บางจุด
ทำไมเพิ่งมาให้ทำตอนนี้
เจ้านายไม่อยู่บริษัทนะครับ
ไม่มีวีแชทฉันเหรอ
ผมกลัวรบกวน
เคยบอกไปแล้ว ว่าโปรเจกต์ห้องสมุดสำคัญที่สุด เราตามหลังคนอื่นแล้ว พอเกิดปัญหายังไม่รีบติดต่อมา ฉันตรง
ครับ
นายไม่ใช่เด็กใหม่แล้วนะ ต้องให้บอกเลยว่าทำงานยังไง นั่งลง ขอย้ำอีกครั้ง โปรเจกต์ห้องสมุดต้องมาก่อน ต้องทำเสร็จให้ตรงตามเวลา ทุกคนเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะ
ดี ต่อไปใครจะสรุป
เออ คือว่าประธานกู้คะนี่เป็นนี่เป็นแบบแปลนอาคารที่ฉันทำการออกแบบค่ะเออ
ร่างกายคุณโอเคใช่ไหมคะ
ร่างกายฉันฉันรู้ดีกว่าใคร ค่อยคุยต่อตอนเลิกงานเถอะนะ
ได้ค่ะเจ้านาย ฮัลโหล อยากให้ช่วยไหมคะ
ไม่ต้องกลับไปเถอะ
อาจารย์เฉิง เสร็จหรือยังคะ
ยังเลย
ฉันไม่ต้องช่วยจริงเหรอ
เจ้านายว่ามีคนเยอะแล้วรำคาญนะ
แต่ว่า
ฉันไปหยิบแบบก่อนนะ
จะรอข้างล่างนะคะ ทำงานเสร็จแล้ว ฉันไปส่งนะ
เจ้านายครับ ดึกแล้วนะครับ
อ๋อ นายกลับบ้านก่อนเถอะ
ครับ
ฉันตรง
ครับ
ที่ฉันว่านายวันนี้
เออผมผมผิดเองครับ
ฉันพูดแรงไปหน่อย การนำเสนอโปรเจกต์ครั้งนี้ให้นายนำทีมไปนะ
ผมเหรอ
ทำไมเล่าไม่มั่นใจเหรอ
ไม่ครับ แต่ว่าเจ้านายโปรเจกต์นี้
โปรเจกต์นี้เป็นผลงานของทุกคน
<sighs> ขอบคุณครับ ผมจะทำให้ดีที่สุดเลยครับไม่ให้ขายหน้าแน่นอน เอออ๋อจริงสิ เสี่ยวหนิงยังรออยู่ข้างนอก ไม่ทราบว่าพวกคุณ
โอ้ วันนี้ฉันนัดทานข้าวกับคนอื่นไว้เกือบสายแล้วสิ งั้นฉันไปก่อนนะล็อกประตูให้ด้วยล่ะแล้วอย่าลืมปิดหน้าต่างด้วยไปนะ
เออเออเออ
พี่ตง
อ้าวเสี่ยวหนิง
เลิกงานกันแล้วเหรอ เจ้านายล่ะ
อ๋อ เจ้านายกลับไปแล้วนะ
กลับแล้ว
เออเจ้านายบอกว่ามีนัดทานมื้อค่ำกับคนอื่นแล้วก็รีบออกไปเลยนะ
เหรอคะ
เออดึกมากแล้วกลับบ้านกันเถอะให้ไปส่งไหม
อ่ะไม่ต้องค่ะ เดี๋ยวฉันเรียกรถกลับได้ค่ะ เจอกันค่ะพี่
อ๋อระวังตัวด้วยนะ
眼眶最后还是红了，心中还有好多话，留作谜。